โครงสร้างมันผิดตั้งแต่แรกนะครับโอ้โหล่าสุดเทียรี่อองรีนะครับบอกว่าลีโอเนลเมสซี่ไม่รุ่งกับเปเชเพราะว่าสไตล์เยอะเกินไปนะครับ เทียรี่อองรีครับบอกว่าเมสซี่เนี่ยมีผลงานที่ไม่สวยหรูกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเพราะว่าโครงสร้างมันผิดตั้งแต่แรกที่ให้เมสซี่เนย์ม่าร์แล้วก็เอ็มบัปเป้มาร่วมงานกันต่างกับที่อาร์เจนตินาที่ตัวเมสซี่เป็นเหมือนตัวชูโรงแบบเดี่ยวๆไปเลยนะครับผมอองรีนะครับตำนานของหน้าคนฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เมสซี่โชว์ฟอร์มเก่งไม่ออกกับเปเชเป็นเพราะการเล่นให้กับทีมที่มีสตาร์ดังอยู่ถึง3คนมันเป็นโครงสร้างที่มันผิดตั้งแต่แรกนะครับก็คือมีเมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์ม่าร์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นะครับเมสซี่เซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงท่ามกลางความคาดหวังว่าการผนึกกำลังร่วมกันระหว่างเขาเนย์ม่าร์แล้วก็เอ็มบัปเป้จะทำให้เปเชไปได้สวยจนถึงขั้นได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สุดท้ายช่วงเวลาของเขากับที่นั่นก็ไม่สวยหรูเท่าที่ควรครับมิหนำซ้ำยังมีแฟนบอลปารีสบางกลุ่มบางคนที่ขับไล่เมสซี่ออกอีกนะครับจนสุดท้ายเมสซี่ก็เลือกที่จะแยกทางกับเปเชในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วทางเธียรี่อองรีครับหลังโดนถามว่าเขาผิดหวังกับผลงานของเมสซี่ในสีเสื้อเปเชหรือเปล่านั้นอองรีก็บอกว่า ไม่เลยผมจะบอกให้ว่าทำไมนะผมขอเตือนความจำให้พวกคุณหน่อยว่าผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าการเล่นในทีมนี้มันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวผมขอย้ำว่าที่ผมพูดแบบนั้นมันหมายถึงเรื่องโครงสร้างผมรู้ว่าพวกคุณคงจะหัวเราะเยาะใส่ผมอีก แต่ผมถามหน่อยว่าคุณจะให้3คนนี้ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้เล่นร่วมกันในเวลาเดียวกันได้ยังไงผมไม่สามารถพูดได้หรอกว่ามันจะไปได้สวยทำไมนะเหรอเพราะผมเองก็เคยเจอมากับตัวไง แล้วคุณลองดูตอนที่เมสซี่ไปเล่นให้อาร์เจนตินาสิมันเป็นเรื่องของโครงสร้างเข้ามาเกี่ยวข้องที่นั่นไม่ได้มีเมสซี่3คนมันมีแค่เขาคนเดียวคุณให้เขาได้เล่นแบบที่เขาเป็นตัวชูโรงแค่คนเดียวมันช่วยทำให้เขาโชว์ฟอร์มเก่งได้ อันนี้คือสิ่งที่เทียรี่อองรีนะครับได้พูดถึงความเหมาะสมที่เมสซี่ย้ายมาเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วโครงสร้างมันผิดตั้งแต่แรกนะครับ จะให้สตาร์3คนอยู่ถ้ำเดียวกันเนี่ยมันจะกัดแกร่งแย่งชิงกันไปนะครับ ไม่น่าจะได้นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เทียรี่อองรีให้สัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆครับผม